ธีรดน้ำศพคุณกุ้งนางปัทมสูตร ลูกสาวคนที่สองของคุณสุประวัติปัทมสูตร เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปากมดลูกถึงขอแพ้โรคมะเร็งกระดูกเชิงกรานด้านซ้าย ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้มะเร็งปากมดลูกจะรักษาได้แล้วหายแล้ว
ค่ะ
ได้มีชีวิตมีความสุขสั้นๆ2 ปี
อืม
แล้วก็มาพบว่าเป็นมะเร็งที่กระดูกเชิงกรานด้านซ้าย
ค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตด้วยวัย 42 ปีเมื่อสายวันจันทร์ บรรยากาศที่วัดพระศรีมหาธาตุเมื่อวานนี้เป็นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะ โศกเศร้ามีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงมาร่วมไว้อาลัยมากมาย คุณสุประวัติพร้อมด้วยคุณก้ามปูซึ่งเป็นพี่สาวของกุ้งนาง บอกนะฮะว่าช่วง10 วันหลังก่อนที่กุ้งนางจะเสียชีวิต เริ่มมีอาการพูดไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยส่งสัญญาณการรับรู้ออกมาทางสายตา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตก็จากไปอย่างสงบ ครอบครัวก็ยังนำสภาพสุดท้ายของกุ้งนางที่อัดเป็นวิดีโอพร้อมกับพี่น้องอีก2 คน ก็คือก้ามปู แล้วก็เข้าตูก็คือคุณกระสาบ เมื่อประมาณเดือนพฤษภาที่ผ่านมานี่เอง ขณะที่พูดถึงพ่ออีทเนี่ยนะฮะในงานมุทิตาจิต ที่จัดขึ้นในโอกาสที่คุณสุประวัติได้รับการเชิดชูเป็นศิลปินแห่งชาติ ตอนนั้นเนี่ย
คุณกุ้งนาง
อยู่ที่โรงพยาบาลละคุณกุ้งนาง
ก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ
ลองไปดูภาพอย่างนี้ไหมฮะท่านผู้ชมฮะ เชิญฮะ
อยากบอกพ่อว่า รักพ่อในทุกๆวันนะคะแล้วก็ ภูมิใจ ที่ได้เกิดมาเป็น ลูกพ่อ คนหนึ่ง
หนูก็เหมือนกันค่ะ
ในบรรดา พี่น้องที่ น่ารักที่สุดแล้วก็ พ่อทำให้ ครอบครัวเป็นครอบครัว ที่ เหมือนมาเติมเต็มให้ชีวิตเรา รู้สึกไม่ขาด ทั้งที่ไม่ได้โตมากับพ่อแต่ว่า ก็ ไม่ได้รู้สึกว่าขาดพ่อเลย กูนุ่งภูมิใจในตัวพ่อจริงๆค่ะ เธอ เท่านั้น เธอคือคนพิเศษ เสกให้ใจของฉัน โบกปีกบินสู่ฟ้า
ผมรู้สึกภูมิใจมากที่ได้บอกชีวิตของลูกสาวคนหนึ่งซึ่งรักมากพี่สาวซึ่งรักน้องมากได้เห็นถึงความเข้มแข็งอดทนและเป็นตัวอย่างที่ดีของมนุษย์ทั่วไปที่จะพึงอดทนและต่อสู้กับชีวิตจนกระทั่งบั้นปลายของชีวิตในถึงเวลาที่การเกิดแก่เจ็บตายมาถึง ขอบคุณมากครับ
คอยคอย ให้เธอมาประคองและพูดว่า เมื่อเธอหลับตา ก็คิดถึงฉันเหมือนกัน
คุณสุประวัติเองเนี่ย เมื่อวานนี้ในงานเนี่ยก็บอกนะฮะว่าความจริงทำใจกับเรื่องนี้ไว้นานแล้ว
ครับ
เพราะเขาป่วยเป็นครั้งที่สองคือร่างกายเนี่ยคนเราเนี่ยมะเร็งสองรอบอะ แล้วก็รู้แล้วว่ายังไงเขาก็ไม่หายตอนที่เขารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยคุณสุประวัติบอกว่าก็ได้ดูแลพวกเราช่วยกันดูแลให้เวลากับเขาผลัดเวรกันไปเฝ้า จะเสียใจอยู่บ้างก็ตอนที่เขาจากไปคุณพ่อ สุประวัติไม่ได้อยู่ในช่วงเวลานั้นในช่วงที่เขาเสียในช่วงเช้า
ครับ
เพราะยังไปไม่ถึง ในช่วงวาระสุดท้ายเนี่ยไม่สามารถทำอะไรอย่างที่เขาต้องการเพราะช่วงที่เขาป่วยหนักมากๆไม่สามารถพูดได้ ก็เลยไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรหรือเปล่า เห็นลูกพูดไม่ได้ลูกเจ็บปวดทำได้แต่แค่กรอกตาไปมา เห็นแล้วก็หัวใจแทบแตกสลาย ในคืนสุดท้ายก่อนที่เขาจะจากไปมีหลายเรื่องที่เหมาะเจาะ ในคืนนั้นญาติสนิทและเพื่อนๆดาราในวงการเข้าไปเยี่ยมมากเป็นพิเศษ ตัวคุณสุวัสดิ์เองบอกว่าคืนนั้นก็ได้เช็ดตัวให้กับเขา
ค่ะ
อ่านบทสวดมนต์ให้ฟัง 5-6 บท ก็คิดว่าวันนั้นเขาได้รับความอบอุ่นไปเต็มที่แล้ว นี่ฮะ ก็เป็นบรรยากาศโศกเศร้านะ10 กว่าปีก่อนเนี่ยโอ้โหเป็นที่รู้จักจริงๆกุ้งนาง